สวัสดีครับอยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผมหลายคนสงสัยนะว่า ยกคูแบบ ผมซุปเอ่อ ซุปเปอร์ตั้ม channel เนี่ยมัน มันยกยังไงนะครับ หลายคนก็ สงสัยนะครับ อยากได้คูเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ก็เลยมาแนะนำหน้างานเลยนะครับผม อันนี้คือเม็ด เดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่าจะไม่ถ่ายแล้วฮะเพราะว่า มันจะ ไม่เสร็จนะครับก็เลยเอ้า ไหนๆก็มีโอกาสทำให้ พี่น้องหรือ เอฟ ซี ดูแล้ว ก็จะวัดให้ดูเลยแล้วกัน พร้อมแนะนำไปด้วยนะครับ อันนี้ผม เอาเป็น ผมเอาเป็นคล้ายๆยังไง เมตรเมตรสี่สิบเพราะว่าเมตรสามสิบผมลองลองปีที่แล้วมันมันทำงานยากเห็นไหม อันนี้คือกึ่งกึ่งร่องกลางนะ มาอีกหนึ่งร่องนะครับผม เห็นไหมครับ เมตรสี่สิบเป๊ะเลยกลางร่อง เห็นไหม จากร่องนั้นนะมาร่องนี้นะ เมตรสี่สิบนะครับเดี๋ยววางวางอันนี้ให้ให้ก่อนไม่รู้มันจะ โอ้มันไม่อยู่ครับพี่น้องมันไม่อยู่นะ เนี่ย ก็จะใช้รถ บี ยี่สิบเอ็ด หรือรถเล็กเข้าร่องนะครับผม เมตรสี่สิบ เออแปลงเนี้ย ทำไมผมทำสูงทำใหญ่อย่างเลยเพราะว่า ผมกลัวฝนมันทิ้งช่วงนะครับผมก็เลยทำคูอ้วนๆใหญ่ๆไว้ หน่อยนะครับแต่มันก็ได้เมตร เมตรสี่สิบนะครับปกติผมจะเอาเมตรประมาณเมตรสามสิบผมก็เลยขยายอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าตายหมดปลูกปลูกรอบสองกันเนี่ยอ่ะเข้าเรื่องครับผม พูดถึงการยกร่องนะฮะ ผมก็ยกประมาณนี้แหละฮะเห็นไหม ใบแรก ใบแรกคือใบตัวนี้จะกินดอกยางอย่างที่ผมอธิบายในข้างต้นก่อนที่จะออกมา หน้างานนะครับอ่าข้างนี้ก็ดอกยางนะครับผมอืม ก็อาศัยฝนยุบตัวไปอีกนะครับประมาณ น่าจะมีสักสิบเซนได้นะ สิบเซน เนี่ย ยุบตัวมาอีกมันก็จะเหลืออยู่ ครึ่งหนึ่งก็พอดี เสร็จแล้วก็จะปัดร่องกลางแล้วก็ เอาผานสัตว์กบกบเข้าไปร่องมันก็จะห่างเมตรสี่สิบ ผมว่าทำอย่างเงี้ย น่าจะ ชัวร์กว่าครับผมชัวร์คือฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะครับไม่อำนวยเนาะ กลัวมันทิ้งช่วงอีกนะครับผม เอาร่องร่องเป็นยังไงบ้างมาดูครับผม ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราใช้รถ บี ยี่สิบเอ็ด เข้าร่องแล้วกันเนาะ เดี๋ยวหาว่าโม้โอ้ถ่ายแต่ร่องสวยๆมันก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ตรงไม่ตรงก็บ้างนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ถ่ายร่องนั้นมันได้เมตรสี่สิบจริงไหมเนาะเดี๋ยววัดให้ทุกร่องแล้วกัน อะไรจะเป๊ะขนาดนั้น <laughs> เนี่ยเห็นไหม กลางร่อง อันนี้ก็เมตรสี่สิบนะครับอ่ะมาร่องนี้ เห็นไหมอันนี้ก็เมตรสี่สิบนะครับกลางร่องเอามาร่องนี้แล้วกัน เมตรสี่สิบ เห็นไหมครับกลางร่อง เนี่ยฮะ มันก็อยู่ประมาณนี้ครับเมตรสี่สิบผมเอาเมตรสี่สิบแปลงนี้ผมจะเอาเมตรสี่สิบนะครับ ผมก็เลยว่าจะดูดิเมตรสี่สิบเนี่ยมันจะตายไหม ดินมันก็ถือว่าโอเคชุ่มชื้นอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย อ่าก็ว่าจะปลูกวันนี้ฮะยกร่อง ไปเรื่อยๆครับเอาจากยี่สิบไร่ก่อน ครับ เรามันจะไม่พอนะครับผม เอาการตั้งผานก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ดูเอานะเอาไม่พูดมากนะเดี๋ยวไถให้ดูนะครับเดี๋ยวไถให้ดูก่อน มาวัดให้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้ารถ จะวิ่งยังไงก็เหยียบเนี่ยเหยียบดอกยางเนี่ยครับ อันนี้ผมขี้เกียจถอดผานไถนะครับ ขี้เกียจถอดถอดผานไถนะครับนะ ล้อหน้ามันก็จะ ไม่ได้ลงร่องนะครับผมมันก็จะไปเบียดร่องนะครับนิดหน่อยนะครับผม เหยียบดอกยางเก่านั่นแหละ เอาไปชมกันเลยครับผมถ้าใครไถดีไถลึกอ่ะมันจะยกง่ายนะ ถ้าใครไถไปตื้นๆมันจะยกยากหน่อย โอ้ เนี่ย จะถ่ายให้ เอฟ ซี ดูครับไม่รู้ว่าจะจะตรงตรงหรือไม่ตรงนะครับ มันต้องเอียงผ่านช่วยนะครับบางครั้งเจอ ที่ยังแข็งอะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยฮะผมก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะ สุดทางนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงหางนะครับ ผมตัวนี้ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ครับผมอยากถ่าย เอฟ ซี ดูครับว่ามันทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถซิ่ง by supertum channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวไปต่ออีกครับเดี๋ยวไม่เสร็จครับผม โม้เกินไป <laughs> สวัสดีครับ